สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพโปรดเลือกเบอร์ช่วงนี้อินกับกระแสเลือกตั้งนะครับเป็นอะไรที่พีคมากก็อยากให้ทุกคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยนะครับแล้วนะเปิดคลิปอย่างนี้ก็ได้เหรอสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงกินตามกันนะครับวันนี้เราจะพาไปลองของเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์ถามว่าเอามาจากเซเว่นไหมใช่สิก็เซเว่นอยู่ใกล้บ้านไงไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนจริงๆนะครับของที่เราเลือกมาเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่มันมีกิมมิคเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์นะครับอาจจะไม่ใช่แบบช็อกโกแลตพวกโฟเรโรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าโฟเรโรเนี่ยเขาก็ให้กันเป็นประจำอยู่แล้วนะเราก็เลือกมาหลากหลายอย่างนะซื้อมาทั้งหมดสองถุงเลยนะครับสองถุงใหญ่เลยกันทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละอย่างที่เราเลือกมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อ่าเหมือนการจับฉลากครับตึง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 ก็ไม่รู้จะค้นทำไมวะเพราะมันก็แบบเอ้า ทำไมจับได้อันนี้เร็วจังทีมงานฮะอุ่นให้หน่อยฮะตึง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 จับออกมาแล้วอ่ารอบนี้เรามากับ Heartbeat นะครับซึ่งเขามีกิมมิคตรงที่ว่าหนึ่งร้อย ทิปเคล็ดลับสำหรับรักโรแมนติกมัดใจใต้กระดาษห่อนอเขามีกิมมิคตรงที่ว่าเฮ้ยมันจะมีเทคนิคมัดใจซึ่งรสนี้เราไม่ได้ซื้อมาเพราะว่ามันมีกิมมิคอย่างเดียวคือเรายังไม่เคยกินที่มันเป็นรสสตรอเบอรี่แล้วมันสอดไส้กลิ่นลิ้นจี่ครับก็เลยอยากลองกินดูนะครับเดี๋ยวค้นดูก่อนนะ ข้างในซองก็จะมีเมล็ดอยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งหน้าตาของมันก็จะเป็นเม็ดแบบนี้นะครับทุกคนก็จะมีหลากหลายสีนะรสสตรอเบอรี่ที่สอดไส้สตรอเบอรี่กับรสสตรอเบอรี่ที่สอดไส้ลิ้นจี่นะครับแล้วเราจะอ่านข้างในได้ยังไงวะมันต้องแกะยังไงโอเคออกมาก็เป็นเม็ดแบบนี้แหละครับเม็ดเหมือน Heartbeat ปกติที่เหมือนจะมีอะไรอยู่ข้างใน โอ้โห วันนี้ชอบกินรสลิ้นจี่มากอมเข้าไปก็เป็นกลิ่นลิ้นจี่ตามที่เราเคยชินนะครับเหมือนไอติมเชอร์เบตลิ้นจี่กลิ่นเหมือนปีโป้รสลิ้นจี่อย่างเงี้ยนะแล้วก็จะมีความเย็นๆหน่อยๆนี่เขามีเคล็ดลับอยู่ในกระดาษห่อนะครับมาอ่านมุกแรกของเขาโหมันมันเจือจางมากเลยอะเอากระดุมหลุดเอากระดุมหลุดที่ไปเอากระดุมหลุดที่ไปอะไรอะงงอะอ่านให้ฟังหน่อยสิ
เอากระดุมหลุดที่ไปทำภู รักที่เป็นรูจะมีหนุ่มมาดามใจ
หู อะไรคือเคล็ดลับของเขาวะเอากระดุมหลุดที่ไปทำหูหูอะไรวะรักที่เป็นรูจะ มีหนุ่มมาดามใจดูอีกความรักเริ่มจืดชืดแล้วเติมความหวานด่วนด้วยลูกอมสื่อรักขายของฉีดน้ำหอมกลิ่นผู้ชายไปกับแก๊งเพื่อนสาวเรื่องราวดีๆกำลังจะมาอะไรอ่ะงงคือมันเป็นเคล็ดลับแนะนำไงเขาก็บอกว่าฉีดน้ำหอมผู้ชายไปกับแก๊งสาวๆแล้วเรื่องดีๆกำลังจะมากินซาลาเปาไส้ครีมเป็นอาหารเช้ารักสีเทาจะเป็นสีขาวสะอาดใจ
มีหนุ่ม
เล่นโยคะร้อนในตอนเช้าจะมีหนุ่มเอาน้ำเย็นๆมาให้ชุ่มชื่นหัวใจ
ก่อนไปโรงเรียนก็อย่าลืมเล่นโยคะด้วย
เล่นโยคะกันเยอะๆนะครับอันต่อมานะครับนี่เลยเป็นวาเลนไทน์เบอร์เกอร์ไก่ชีส pink cream sauce ก็จะมาใน packaging แบบหวานๆแหววๆน่ารักนะครับ และข้างในของมันก็จะเป็นอย่างนี้รูปหัวใจน่ารักมาก รู้สึกจะเป็นอะไรเนี่ย เป็นไก่หรือเปล่า ก็จะมีซอสอะไรราดมาด้วยนะ อันนี้มีชีสหรือเปล่าเนี่ย โอ้ เหมือนจะมีชีสด้วยนะครับ ลองชิมดูเนาะ อืม เฮ้ยทำไมรสชาติเป็นอย่างเงี้ย เออหรือเพราะ Heartbeat วะขอน้ำหน่อย ต้องน้ำมาล้างก่อนนะ คือกินเข้าไปรสชาติเหมือนพะโล้ ใช่เหรอ มันวาเลนไทน์มันจะมาพะโล้อะไรวะ ทำไมรสชาติมันปลาแรมปลาแรมอ่ะ มันนึกไม่ออกอ่ะ ลองชิมซิตากล้องช่วยกันหน่อย
มันก็คล้ายนะ
ไม่นะคล้ายพะโล้วะคือเรากินอ่ะ ถ้ากินซอสที่มีออริกาโนอยู่ข้างในอะครับ ก็รสชาติเหมือนพิซซ่า แต่เผอิญว่าพอมันเป็นรวมกับชีสอะกลิ่นมัน Amazing กลายเป็นพะโล้
แต่มันอร่อยนะ
อร่อย <laughs> ก็อร่อยอยู่แต่มันมันมันแปลกมากเลยอะแปลกลองลองซื้อมากินได้นะครับ มีคนรักก็แบบอ่ะเราให้เธอนะ เราพอกินอ่ะเบอร์เกอร์รสพะโล้เหรอ
สร้างความทรงจำที่โดดเด่น
โอ้คนนี้ซื้อเบอร์เกอร์พะโล้ให้กิน
นี่แหละเอาพะโล้มาให้กู
<laughs> ไม่ใช่ อันต่อมาเป็นอันนี้เลยครับ เป็นเยลลี่รูปหัวใจ เออ มันจะมีรูปปากกับรูปหัวใจนะฮะ ก็แทนรอยจูบแล้วก็หัวใจนะครับ ก็จะมีแถมปากกาอันนี้มา ในรูปเขาบอกว่าปากกาเนี่ยมันสามารถจะเติมเขาเรียกอะไรคล้ายๆแยมสตรอเบอรี่หรือซอสสตรอเบอรี่ใส่ลงไปในเยลลี่ของเขาได้นะฮะ ปั๊บ แกะออกมาแล้วฮะ เยลลี่ของเรา อันแค่นี้เองเหรอ ตอนแรกคิดว่ามันใหญ่แล้วเนี่ย อ๋อ มันเป็นอันเล็กๆ หลายๆอันรวมๆกันเนาะ จะเป็นแบบนี้ นี่เอาไว้ให้น้องๆ หนูๆเล่นนะครับ part นี้ดูมีความมุงมิง เราจะทำการบีบลงไป มุงมิงมาก เขินจัง มันนั่งทำอะไรอย่างนี้ ดูดิ นี่ก็จะบีบซอสสตรอเบอรี่ลงไปนะครับ ให้เต็มปากแล้วก็เต็มหัวใจ นี่คือเป็นการเติมเต็มใจนะฮะ เติมเต็มใจสำหรับคนที่เพิ่งโดนทำร้ายมา หัวใจแตกสลายมา ก็จะเติมใจให้เขานะครับ ทำกับแฟนนะ ทำเล่นกับแฟนนะ แฟน แฟนจะทำด้วยเหรอเนี่ยแบบนี้ ลองชิมแบบไม่มีซอสก่อนนะครับ ก็เป็นเยลลี่รสสตรอเบอรี่คล้ายๆ gummy bear อะไรอย่างเงี้ยนะพอมีซอสสตรอเบอรี่จะรสชาติเป็นยังไงครับ อืมพอมีซอสเรารู้สึกได้รสสตรอเบอรี่พุ่งขึ้นมาอีกเว้ยกลิ่นมันหอมดีนะซอสอันนี้เป็นแบบเด็กๆอ่ะมันก็อร่อยดีนะอร่อยแบบเด็กๆอ่ะเด็กๆน่าจะชอบเนาะเนี่ยเขาเขียนไว้ด้วย ดี ไอ วาย อ่ะอะตอมปกรณ์ให้ <laughs> อันต่อมาคือภูมิใจเสนอมากเป็น KitKat ที่เขาออกมาใหม่เว้ยแล้วเขาก็มีกิมมิคเล็กๆในการแบบเออให้ซองแล้วเขาจะบอกอะไรนะฮะแทนความในใจของเรา KitKat Rose เนี่ยหนึ่งตัวเลือกที่ work นะฮะเพราะเราเคยกินแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบ KitKat Rose มาก อืมกลิ่นกุหลาบฟุ้ง คือขึ้นจมูกมาเลยกลิ่นกุหลาบถ้าเกิดใครชอบกลิ่นชากุหลาบใครชอบกราโนล่าที่เป็นกลิ่น rose อะไรเงี้ยแบบ KitKat Rose ทำออกมาดีมากเว้ยคือชอบเลยแบบสิบเต็มสิบอะ <laughs> นี่ให้คะแนนความอร่อยแล้วเหรอเมื่อกี้ยังไม่ได้ให้เลยเออแต่อันเนี้ยสิบเต็มสิบจริงอันเนี้ยชอบมากๆอันนี้คืออร่อยไปแดกนะครับอืมขอข้ามอีกรายการเลยอันต่อมาเขาก็บอกว่าให้ลองไปกินดูนะครับสำหรับรายการอร่อยไปแดกเซเว่นนะครับซึ่งมันเป็นโรสตรอเบอรี่ครีมสดนะครับสำหรับแคลอรี่ตัวนี้ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลแคลอรี่จากไขมันเก้าสิบกิโลแคลอรี่นะครับมันก็ไม่อ้วนเท่าไหร่ไม่อ้วนเท่าไหร่เลยลองชิมกันดีกว่านี่หน้าตาเป็นแบบนี้ครับโอ้ตอนแรกนึกว่าเขาใช้แยมในการทำรูปหัวใจไม่ใช่เป็นอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าทำมาจากอะไรฮะลองชิมดูก่อนนะ อืมเหมือนทำมาจากนม white choc ตัวโรลเขาเนี่ยก็จะมีใส่ซอสสตรอเบอรี่แทรกมาระหว่างครีมสดนะครับ ขนมปังนุ่มนวลอร่อยชิบหาย <laughs> คือเซเว่นอะมันขึ้นชื่อโรลอยู่แล้วไง แล้วโรลขนมปังมันทำมันนุ่มมาก พอประสานเข้ากลิ่นสตรอเบอรี่มันก็ค่อนข้างโอเคฮะ กับครีมสดที่นุ่มๆอีกอะแบบอืมอันนี้ก็ให้สิบอะ <laughs> ชอบกินอีกได้ไหมอะโคตรชอบเลย ดีอะอันต่อมาครับผมนี่เลยเป็นเฮอร์ชี่ซึ่งเขาก็นิยมให้กันอยู่แล้วเนาะเฮอร์ชี่แต่อันเนี้ยเขามีกิมมิกบอกว่าขูดลุ้นข้อความสื่อรัก มีความใสยะใสยะใสๆนั่นเองโอ้เปิดแบบนี้ด้วย น่ารักนะแล้วก็จะมีเฮอร์ชี่อยู่สามอันนะครับทั้งหมด creamy chocolate แล้วก็รส cookie and cream สองอันนะครับแล้วข้อความสื่อรักอยู่ไหนอ๋อขูดตรงนี้เลยเหรอ เดือนหน้ามีนา แต่เดือนนี้มีเธอ ทุกคนครับเดือนหน้ามีนานะครับแต่เดือนนี้มีเธอ <laughs> ได้เหรอวะมุกเนี่ยส่วนเฮอร์ชี่นี่คงไม่ต้องชิมอยู่แล้วเนาะเพราะว่าคนก็คงเคยกินหมดแล้วเนาะแล้วก็มาถึงอย่างสุดท้ายแล้วนะครับก็คือเลเพลกิน sweet popcorn caramel นะครับเขามีกิมมิคออกมาก็คือทำเป็นรูป mini heart mini heart แบบเดอะทอยทำไง ไม่ได้เดี๋ยวแฟนคลับชาวบ้านคือคือเท่ดีไงแบบเราเป็นคนชอบคนแนวๆเว้ยเดอะทอยดูไม่แคร์สื่อดีมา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 กินของเราดีกว่า ก็พยายามจะฉีกแบบชาวบ้านสวยๆให้เขา โอ้โหมันไม่ใช่ mini heart หรอกทุกคนมัน heart ใหญ่อยู่ตอนแรกนึกว่าจะจิมมี่จิมมี่เล็กๆเฮ้ยเธอเธอกินเลเปล่ากินกินกินอ่ะ เขียวมาก อืมเคยกินป๊อปคอร์นในโรงหนังไหมฮะเป็นตัวแทนที่ได้กลิ่นแบบนั้นแต่ว่า texture รสสัมผัสต่างกับป๊อปคอร์นนะครับแต่ว่ากลิ่นประมาณนั้นก็พอได้นะอันเนี้ยกินเลไหมเธออ่ะเลปิ้งปิ้งพอกินเพลินๆได้น้ำตาลสองกรัมแต่ไขมันบานละไทยเลยซื้อให้สาวได้นะครับอืมใช้มุกแบบเราก็ได้นะครับโอเคก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับกิมมิคเล็กๆน้อยๆของผลิตภัณฑ์ที่เขาเออก็ช่างคิดช่างหามาเนาะเออก็ดูน่ารักดีนะครับแล้วก็เบอร์เกอร์ที่ทำมาแปลกอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ดูเป็นกิมมิคอะไรใหม่ๆที่เออน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะลองซื้อมาเล่นกันได้นะครับซื้อมากินกันนะครับบางอย่างก็อร่อยบางอย่างก็อืมกิมมิคสนุกเฉยๆ <laughs> ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับยังไงถ้าเกิดใครยังโสดอยู่นะฮะก็ขอให้มีแฟนนะครับและใครกำลังทะเลาะกับแฟนก็ขอให้คืนดีกันนะครับขอให้ทุกคนมีความรักที่ดีนะครับถ้าแชร์คลิปนี้
ถ้าไม่แชร์คำอวยพรนี้ไม่มีผล
ไม่ใช่นะครับอืมก็ฝากแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแต่วันนี้ไปแล้วครับบาย